มัสมั่นขาแกะร้านข้าวแกงถนัดแดกพร้อมส่งแล้วทั่วประเทศ สั่งเลยที่เบอร์ 089-949-5669 หรือทางแฟนเพจข้าวแกงถนัดแดก และ Line @ ข้าวแกงถนัดแดก
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เปิดเทปแรกนะคะ กับข้าวแกง The reality นะคะ วันนี้เนี่ยไม่มีใครรู้อะไรทั้งนั้นเลย เพราะว่ามันเป็นความสดๆ ร้านข้าวแกงก็ไม่เคยไป แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะมีทีมงานที่ไปด้วยคนนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำ mission กัน ดูว่าร้านข้าวแกงเนี่ยมันมีอะไรน่ารักน่ารักน่าค้นหาในนั้นเยอะเลย ไปไหมไปเลยไหมปะ เฮ้ยก่อนอื่นนะคะ ร้านข้าวแกงถนัดแดกที่เราจะไปกินหรือว่าไปเมาท์มอยกันเนี่ยต้องตั้ง GPS ก่อนนะคะว่าตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ หรือว่าตรงคริสตัลปาร์คนั่นเองนะคะ ต้องตั้งว่าอะไรนะ เส้นทาง yeah ลองดูนะว่าจากคริสตัลปาร์คเนี่ยกี่นาทีแป๊บนึง แล้วฉันก็คิด mission ว่าเนี่ยระหว่างทางอ่ะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวให้การช่วยหาหน่อยดิหาร้านข้าวแกงหรือร้านอาหารตามสั่งก็ได้อ่ะ แล้วเดี๋ยวฉันอาจจะไปขอสั่ง ผัดกะเพราเว้ยแล้วก็เดี๋ยวให้พี่เสกเขาลองปิดตาชิมว่าเขาจะจำของของร้านเขาได้ไหมเว้ย <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะเขามี passion
Sinyal GPS hilang.
เฮ้ยมันพูดภาษาอะไรวะแต่ตรงไปใช่คือพี่เขาอะเป็นคนมี passion ในการทำทุกๆอย่างจากที่แบบอ่านประวัติมาอะไรเงี้ยนะก็เลยอยากจะรู้ว่าเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ในสิ่งที่เขาทำจริงๆหรือเปล่าไงเธอนี่มันตรงไปปะ
ตรงไปก่อนครับ
ตรงไป โอเคคุณผู้ชมค่ะ
Setelah 150 meter,
โอ้โห
tetap di kanan di pertigaan.
เฮ้ยไม่รู้
Di kanan di pertigaan.
<laughs> นี่เราต้องภาษาอะไรวะปกติมันพูดภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวมันจะยูเทิร์นใช่ป่ะแล้วก็ฝั่งนู้นเรียกว่าแถวนวลจันทร์นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เดี๋ยวเราไปหาร้านอาหารตามสั่งแถวๆนั้นดูก่อนที่จะเข้าร้านเลี้ยวตรงนี้เปล่าวะ เมื่อกี้เรากลับรถมาแล้วนะคะข้ามสะพานเกษตรนวมินทร์ใช่ป่ะแล้วก็ลงมาแล้วก็หลับกลับรถ GPS มันก็พูดภาษาอะไรของมันก็ไม่รู้อยู่แต่มันก็ยังทำงานให้เราได้อยู่นะคะ จำได้ว่าเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายแยกเนี้ยนะคะคุณผู้ชมรู้สึกว่าขวามือจะเป็นโรงเรียนอนุบาลอะไรเนี่ย
โรงเรียนเลิศล่า
เลิศล่าอยู่ทางขวามือใช่
โรงเรียนเลิศล่าเราต้องชิดซ้ายเลย
อ๋อเหรอโอเค เมนูเด็ดของเขาคืออะไรอ่ะวันนี้ฉันจะกินให้หมดเลยได้ไหมเทปแรกอยากให้คุณผู้ชมได้ลองแล้วฉันก็ไปโม้เพื่อนเราด้วยว่าชวนมากินข้าวเดี๋ยวเธอไปกับฉันตลอดแล้วก็ชี้เนาะ
นะครับ
ตอนนี้ชิดซ้ายใช่ปะ
ใช่สังเกตตม244 245 246เนี่ยเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายแล้ว
ตอม่อนี่อยู่ในสนามบินปะ <laughs> โอ๊ย
ผมไม่ผ่าน
ตอมอหรือเปล่า ซ้ายนี้เนอะ
ใช่ฮะ
เลี้ยวแล้วนะคะ
อ่า
สีส้มๆตรงนี้ค่ะใช่ไหม
โอ้ ใช่ใช่
ฉันเห็นแล้วแต่ว่าฉันต้องกลับไปยูเทิร์นถูกไหมฉะนั้นถ้าจะมาร้านข้าวแกงถนัดแดกค่ะก็คือเส้นทางนี้เลย
เราตรงไป ใช่
ไหนว่าเธอร้านเขาจะเปิดมาว่าแถวนี้เจอแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
ตรงหน้าร้านเราอ่ะเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปอีกทีหนึ่ง
แสดงว่าเราต้องขับรถผ่านหน้าร้านก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ นี่ความเลี้ยวซ้ายของเรานั้น
เราต้องแวะร้าน ปึ๊บ
ก็จะเห็นร้าน
ใช่แต่กระจกเธอมัวมากอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวฉันปัดให้
นี่เราผ่านร้านไปแล้วบ๊ายบาย
Yeah bye
โอเคเราเจอร้านแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราลงไปสั่งก่อน
โอเค เรากำลังจะกลับรถ โอ้โห กลับเหมือนเป็นพ่อสร้างถนนเลยนะมึง
แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีบนรถ
Yeah โอเค ถึงแล้วนะคะร้านข้าวแกงถนัดแดกนะคะ วันนี้พามาพร้อมๆกันเลย 11 โมงจะครึ่งคนเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนัดเพื่อนมาเดี๋ยวรอเพื่อนเนี่ยไปเลือกพร้อมกัน แต่ตอนนี้หิวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาขอตัวไปโทรถามเพื่อนกันนะว่าถึงหรือยัง ฮัลโหลแก ฉันมารออยู่หน้ารถเนี่ยนึกว่าอยู่ในรถ เดินมาหาที่รถไม่เจอไปรออยู่ในร้านแล้ว ไหนวะ ชวนเพื่อนมากินข้าวด้วยนะคะ เพื่อนเกด
อ๋อ
ให้ เริ่มต้นนะเขาบอกว่าให้หยิบถาดก่อน
เอาไว้ตีหัว
ใช่ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราอยากจะสั่งเป็นแบบทานเป็นกับดีกว่าเนาะ
โอ้เยอะมากเลยกับข้าว
เพราะเรายังไม่ได้กินข้าวเลย โอเค เอานิ่มคั่วเกลือหนึ่งหมูรสเนื้อเฮ้ยเขาบอกอร่อยจริงๆงั้นเดี๋ยวเราลองนะพุงปลาช่อนทอด
ปูนิ่ม
โอเค ขาแกะมะ เออขาแกะ เป็นขาแกะจริงๆหรือเปล่าเธอฮะขาแกะ เขาบอกว่าข้าวแกงที่ดีอ่ะ ข้าวจะต้องแบบอย่างนี้เลยเบบี้นี่ดูดิข้าวจะต้องแบบดูหอมมะลิ
ปลา
แล้วก็เป็นเมนูสุดท้ายค่ะ เนื้อไดเอชผัดน้ำมันหอย พี่จ๋าเป็นเนื้อไดเอชผัดน้ำมันหอยนะคะพูดตรงนะเวลามาร้านข้าวแกงอ่ะชอบกินกะเพรามาก เดี๋ยวเรามี mission ให้พี่เสกเรายังไม่กินตอนนี้เราไปกินของเราก่อน <laughs> เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้สแกนจ่ายได้เลยใช่ปะจ่ายตังค์ก่อนนะไปรอที่โต๊ะเลยเธอไปรอที่โต๊ะเลย เมื่อกี้จ่ายเงินแล้วใช่ไหมคะ ก็ตรงนี้ก็เป็นแบบบริการตัวเองนะคะ ก็หยิบช้อนหยิบส้อมให้ไปพอดีเลยอุ้ยน้ำพริกน้ำปลาเขาบอกว่าร้านอาหารที่ดีเลิศๆเนี่ยเขาบอกให้ดูน้ำพริกน้ำปลาขอยืมไปทำน้ำยำที่บ้านได้ปะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ พร้อมแล้วแต่ว่าเรายังขาดเมื่อกี้ที่เห็นในป้ายเนี่ยข้าวราดมันกุ้งแล้วก็น้องเข้ามาให้แล้ว thank you ปกติเราจะเป็นคนชอบแบบเอากุ้งมาแล้วก็แบบดูดกินมันอ่ะจะบอกว่าจริงๆแล้วเมนูเขาเยอะมากเยอะแบบเยอะจนเราเลือกไม่ถูกเมื่อกี้เราเห็นกันแล้วแหละว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้างตอนนี้เราจะกินเลยดีกว่าการในพวกนี้มันต้องกินกับน้ำจิ้มเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ
นี่เลย
อ๋ออันนั้นเหรอ
ใช่ไหมคะเนี่ยเหรอคะซีฟู้ดนี่ปะ
เนี่ยซีฟู้ด
ใส่วาซาบิมาด้วยนะซาบวาซาบ
วาซาบ
เฮ้ย
หมายถึงว่าไอซีฟู้ดจิ้มกับวาซาบิคะเฮ้ยฉันชอบมันกุ้งมากค่ะ
เฮ้ยมีความว้าวอ่ะ
เราเป็นผู้หญิงสายกินนะเอาจริงหมายถึงว่าแบบเหมือนจะกินแบ่งข้าวใช้แกแบ่งไปเถอะยังไงก็หมด
แบ่งเป็นพิธี
ข้าวหน้ามันกุ้งอร่อยมากเธอมันมีไหมคนที่กินอันนี้เปล่าๆเลยอะ
ว้าว
วางปืนด้วย
เดี๋ยวเราจะลุยขาแกะนิวซีแลนด์กันนะคะจุดเด่นของขาแกะนิวซีแลนด์คืออะไรรู้ปะ
ไอ้มัสมั่นขาแกะเนี่ยเราใช้วิธีการซูวี
จุยตอนที่ กดตักเข้าไปอ่ะถึงกระดูกเลยนะแล้วเนื้อไม่เละเลยเขาจะลองกินแล้วนะแล้วเขาจะบอกจะกินแล้วนะคะอิตาดากิมาส
คือเราไม่มีข้าว
feeling เนื้อแกะ อร่อยอ่ะ แต่ เราจะขยับไปที่เมนูอันนี้ละกัน เมนูนี้ก็คือ
อันนี้ชื่อก็แปลกแล้วว่า
ชื่อก็คือ
หมูรส
หมู
หมูเนื้อ
เนื้อ
อันนี้เก๋วะ
รสชาติเป็นไงเหมือนเนื้อไหมครับ
รสชาติก็เหมือนเนื้อเลยครับผม
อืม
คล้ายๆเลย เยี่ยมเลยอร่อยดี
เฮ้ยอร่อยเขากินคำที่สองแล้วอะ
ไหนของ
นี่เราอยู่ทะเลกันเหรอเนี่ยลมพัดตึงมากเลย เดี๋ยวฉันจะขยับไปเป็นพุงปลาช่อน
เฮ้ยดีอ่ะ
งั้นเขาจะชิมก่อนนะเมนูนี้เดี๋ยวก่อนนะ อย่า
ซีฟู้ด
จิ้มวาซาบเหรอ
What's that
วาซา
แล้วก็เป็นซอสน้ำปลา
น้ำจิ้มคือดีอ่ะ
อีวาซาบดี
เฮ้ย
มีผู้ชายมาใส่ใจด้วย เขาขอด้วยได้เปล่า
ขอนี่เลยแล้วกัน
เธอ
ตัวส่วนพีคเลยอ่ะ
ช่วยเราด้วยเราเป็นส่วนเกิน
นี่
โอเค อาริกาโตโกไซมา เราอยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบคนที่แบบว่าจะไปต่างประเทศแล้วแบบซื้อไปฟรีซในตู้เย็นน่ะคุณภาพมันจะโอเคไหมเนาะแบบ feeling รสชาติเนี่ย
ตอนนี้เราก็มีนี่เลยป้าม
นี่
มัสมั่นขาแกะเนี่ยสามารถส่งได้ทั่วประเทศแล้ว แล้วก็หรือใครมาที่ร้านเนี่ยอยากจะซื้อกลับบ้านอ่ะ
อืม
ซื้อไปได้เลย วางไว้ในอุณหภูมิปกติ
อืม
ไม่ต้องแช่ตู้เย็นไม่ต้องอะไรเลย
อืม
แล้วค่อยเอามาอุ่นเองอีกวิธีอุ่นเราก็จะมีอยู่ในกล่องให้ดูด้วย
อืม อืมงั้นมันจะเก๋มากนะว่าที่แกไปบินต่างประเทศแล้วแบบวันนี้พี่เกดพกอะไรมากิน ค่ะแก <laughs> รู้ป่าวว่าพอมีเมนูเยอะๆอะสิ่งที่เราลืมคืออะไรปะลืมกินพวกซุปกินพวกแบบเมนูผักอะเธอ
ได้ข่าวว่าคุณเป็นคน healthy ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ใช่ไม่มีผักเลยเดี๋ยวกินให้หมดก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชิมกะเพราหมูด้วยกันเดี๋ยวเจอกันค่ะ เนี่ยค่ะกะเพราที่เราไปซื้อมาจากร้านข้างนอกนะคะห่อมาให้แบบนี้รบกวนพี่เอาใส่จานให้หน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอกะเพราจานนึงกะเพราโบราณของร้าน เมื่อกี้ได้มาแล้วนะคะสำหรับกะเพราที่เราไปซื้อร้านข้างทางมาสำหรับอันนี้กะเพราหมูโบราณของร้านนี้เนาะแต่ว่าเกดจะไม่เคยชิมพึ่งก็ยังไม่เคยชิมเดี๋ยวชิมก่อน เผ็ดแบบสมุนไพรดีเนาะ เผ็ดแบบสมุนไพรแต่ว่าเวลาที่พี่เสกเขาจะมาชิมจริงๆเขาไม่รู้ mission นี้นะเราจะให้เขาแบบปิดตาอย่างเงี้ยแล้วก็ให้แบบทั้งดมทั้งแยกทั้งอะไรใดๆสุดท้ายก็ชิม เดี๋ยวคุยกับพี่เสกกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่เสกกันค่ะสำหรับคำถามที่แบบว่าชาวเน็ตอยากรู้นะคะเกี่ยวกับเมนูที่นี่อ้าวสวัสดี
อะไรฮะนั่งคุยคนเดียวบ้าป่ะครับ
นั่งคุยกันที่นั่นค่ะพี่นั่งพี่อยากเมาด้วยอยากเมาด้วย
อ๋อ โอ้นั่งคุยคนเดียวบ้าเปล่าวะ
สวัสดีพี่เสกนะคะวันนี้กว่าจะได้เจอต้องผ่านด่าน FC เยอะมากทีนี้มันมีคำถามพี่เสกเนี่ยสไตล์พี่เสกเนี่ยไปไงมาไงถึงอยากจะเปิดร้านข้าวแกงแบบเพื่อนเพื่อนพูดว่าเป็นเมนูเหี้ยมโหดหมายถึงว่าแบบใช้วัตถุดิบใช้รสชาติอะไรแบบเหี้ยมโหดทุกอย่างมันคือคอนเซ็ปต์ของพี่เลยใช่ไหม
มันก็แล้วแต่ว่าอย่างแกงจืดจะให้เผ็ดมันก็ไม่ใช่แกงจืดแต่แกงจืดเราก็ไม่ได้จืดบอกว่างี้ดีกว่าบอกว่าร้านเราเนี่ยต้องเน้นเป็นเนื้อสัตว์ก็เยอะ
อ่าใช่
เมนูเนื้อสัตว์จะเยอะกว่าเมนูพวกผักคือเวลามากินเนี่ยเนื้อเต็มๆโปรตีนล้วนๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ที่ปลอดสารอยากกินอาหารปลอดภัยอ่ะ
ค่ะ อืม ถูก เมื่อกี้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วเพราะว่าบอกเพื่อนว่าเวลามาร้านข้าวแกงเนี่ยสิ่งที่เราตื่นเต้นที่สุดโดยเฉพาะร้านข้าวแกงที่เราไม่เคยมาคือว่าเราจะเลือกเมนูอะไรดีพอเราตื่นเต้นปุ๊บสิ่งที่เราชี้ๆกันแล้วมาวางบนโต๊ะอะ
เออ น่าสนใจ
เนื้อล้วนหมดเลยนะพี่ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ใช่สาย
ใช่นะ
healthy ที่แท้จริง
ก็อาจจะแบบไม่ได้กินทุกมื้อไง
ชอบ ใช่ด้วย
มื้ออื่นก็ไปกินผักก็ได้ผักก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะก็มีบ้างแต่มีน้อย
มี 2-3 เมนูชอบคอนเซปต์เขามากอันนี้อยากจะบอกคอนเซปต์ของร้านข้าวแกงถนัดแดกคือเป็นร้านข้าวแกงแบบจริงใจอ่ะ
คือเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของคนที่มา
อือหือ
รู้ ไอคนที่ฟังอ่ะมโน
ก็ต้องมา
ก็มาลองเอาเองไม่เคยบอกว่าร้านตัวเองอร่อยไม่เคยรีวิวร้านตัวเองประชาสัมพันธ์ให้เห็นว่าเรามีอะไรเราอยู่ตรงไหน
<laughs> เออ อือหือ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ขายอะไรบ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นลองแดกเอาเองดีที่สุด
<laughs> ใช่ครับทีนี้ข้อมูลเรื่องร้านเนี่ยจะบอกว่ามันมีให้ได้คุยอีกเยอะเลยแล้วก็เราเพิ่งอยากจะทำอีกหลายตอนให้คุณผู้ชมได้สัมผัสเนาะ
ไปเทปอื่นบ้างก็ได้
ทีนี้เนี่ยเมื่อเช้าเตรียมมาอยากจะรู้ว่าพี่เสกอะ
อันนี้เป็นงานศพมาปะเนี่ย
มี ไปไหนอ๋อไม่
อ๋อไม่อ๋อนี่เป็นชุดที่แบบออกจากบ้านเหรอ
ชุดวัยรุ่น ชุดตื่นมาก็มาเลยนะคะชุดสบายๆ
อ๋อที่ตื่นมานี่ใส่ชุดนี้นอนป่ะครับ
อ้าวบางทีก็นอนบางที
เอาหมุนตัวหน่อยหมุน โอ้โห
นี่
ใส่ชุดนอน
ไม่อยากจะรู้ว่าคนเจ้าของร้านหรือเป็น owner เองเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ร้านตัวเองหรือเปล่าเอาที่ปิดตาพี่เสกมาให้หน่อย ที่ปิดตา
มีทดสอบด้วยเหรอ
เราต้องมีทดสอบ
อันนี้โดนสดเลยเหรอ
เราไม่ได้มาเล่นๆเราไม่ได้มาปิดตาให้เราหน่อยตอนนี้พี่เสกปิดตาแล้ว
โอเค ใครปิดไฟวะ
ยังอีก
เฮ้ยไอ้นี่แกล้งกูป่ะเนี่ยไอ้ตากล้อง ไอ้สัตว์กูไม่ใช่ปอบถนัดแดกนะไอ้เหี้ย
เรามีกะเพราสองแบบเป็นกะเพราหมูสองแบบนะคะเราจะให้พี่เสกเนี่ยใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า
นี่ทดสอบหม่อมถนัดแดกอย่างนี้เลยเหร่อ
ใช เราไม่เคยเห็นใครมาทดสอบเธอดมก่อนซ้าย
อันนี้ไม่ใช่ของร้านผม อันนี้กะเพราโบราณ
จริงเหรอ
ใช่
พี่คิดดีๆนะเพราะมันอายนะเนี่ยคนดูกี่แสน
ผมตอบด้วยความมั่นใจครับ
ยังไม่ต้องชิมเหรอ
ครับผม
อันนี้แน่ต้องชิมหน่อยไหม
อันนี้กะเพราใส่ซีอิ๊ว นี่แหละครับกะเพราโบราณ
ไอ้ยา
รู้อยู่แล้ว ไม่แค่กินก็รู้แล้ว
ใช่ไหมเห็นไหมจะบอกว่าคนทำ passion หรือไม่ก็คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวเองหรือเป็นแฟนพันธุ์แท้สิ่งที่ตัวเองทำอ่ะแค่ใช้ประสาทสัมผัสอย่างเดียวคือจมูกก็ผ่านแล้ว
มันเป็นกะเพราโบราณที่เราใส่หัวข่าเข้าไปแล้วก็ใส่พริกไทยเข้าไปด้วยแล้วก็มีพริกแห้งด้วยความเข้มข้นมันเยอะกว่า
เดี๋ยวรอบหน้าหนูมี mission มาให้พี่อีกนะคะ
ได้เลยได้เลยยินดีเลย
วันนี้ขอบคุณมากเลย
ไม่ได้เตรียมกันก่อนด้วยนะ
ไม่เตรียมสิ
เดี๋ยวคนดูจะหาเอ้ยเตรียมกันหรือเปล่ากูเลยไม่ชอบกูใครนะกูขี้เกียจจำ
ขอบคุณนะพี่เสกแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยจริงๆในหัวมีเรื่องให้ซอกแซกอีกเยอะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเจอกันสำหรับข้าวแกงถนัดแดก
ได้
The reality episode ต่อไปวันนี้ขอบพระคุณนะพี่
ดีครับไม่เอาตรงนี้เลยล่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มัสมั่นขาแกะร้านข้าวแกงถนัดแดกพร้อมส่งแล้วทั่วประเทศ สั่งเลยที่เบอร์ 089-949-5669 หรือทางแฟนเพจข้าวแกงถนัดแดก และ Line @ ข้าวแกงถนัดแดก